ทุกคนแก้วรีสอร์ทบรรยากาศดีมากจริงๆจะเดินเข้าไปข้างในได้นะทุกคน นี่ฮะสามารถเดินเข้ามากว้างขวางข้างในก็จะเป็นบรรยากาศแบบว่าสงบขึ้นมาอีกทุกคนจ๋าเนี่ยฮะน่ารักมาก เนี่ยร่มรื่นสวยมากทุกคน นี่ฮะเห็นไหม เป็นที่รักขวัญใจของนักเดินทางมาพักกันเยอะแยะเลยทุกคน โอ้ยห้องเยอะแยะทุกคนบรรยากาศดีมากสงบเงียบ ถ้าออกทางนี้ได้ก็เลิศอยู่เหมือนกันเนาะแต่มันออกทางเดียวทุกคนจะเข้าอีก2ทางได้เหมือนกันเนาะราชอุทิศกับพลพิชัยทุกคนดูต้นไม้สวยนะเนี่ย บรรยากาศดีมาก นี่ค่ะ มีความเป็นส่วนตัวสงบนะฮะทุกคนจ๋าเข้าออกได้2ทางสิแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดเข้ามาตรงเนี้ยก็จะต้องเดินเข้ามาด้านในหน่อยแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะไรก็ว่าไปทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหม ที่นี่เขาจะแบบสงบมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็ราคาจับต้องได้ดอกไม้ต้นไม้ธรรมชาติทุกคนจ๋า อยู่ในใจกลางเมืองหาดใหญ่ในเลย สวยอุ้ยหอมทุกคน สวยเลิศ เห็นไหมทางเข้าทางออกตรงนี้ได้ ห้องเลิศเอ้าไม่ได้เปิดทีวีทิ้งไว้เหรอเมื่อกี้ออกไปแป๊บหนึ่งอ๋อเรายังตื่นเพิ่งตื่นทุกคนจ๋าเพิ่งตื่นนางอรุณสวัสดิ์ทุกคนชาวโลกห้องน่ารักนอนเย็นสบายฉ่ำๆทุกคน เนี่ยฮะ ทุกคนก็เสิร์ชหาได้จะเข้าทางพลพิชัยซอย1ตรงยสที่ว่าการอำเภอตรงนี้จะเป็นถนนพลพิชัยหรือจะเข้าทางราชอุทิศซอย1 2ประมาณนั้นนะซอย1/3เนี่ยเขาเรียก นะฮะก็ไม่ไกลจากรถไฟไม่ไกลจากในเมืองนั่งไปตลาดกิมหยงได้สบายๆทุกคน นี่ไงเดินไปได้นะจากโรงแรมก็นั่งรถ2แถว10 บาททุกคน กิโลกว่าไปวัดหาดใหญ่ในก็กิโลนิดๆทุกคนเดินได้เลย เดินไปโรงเรียนหาดใหญ่ สมบูรณ์กุลกัญญานะโรงเรียนเก่าของราชินีก็ตรงนี้เอง จะเจอร้านแกงส้มแกงใต้อาหารใต้ทุกคน สามแยกพลพิชัยก็มี2แถวหน้าอำเภอเลย จะไปตลาดนัดหาดใหญ่ในก็สบายไปกิมหยงทุกคนจะรู้จักแต่กิมหยงใช่ไหมรู้จักหาดใหญ่ในหรือยังมาที่แก้วรีสอร์ทมาตั้งหลักปักหลักจะไปสงขลาก็สะดวกนั่ง2แถวนะทุกคน เนี่ยตลาดสดตลาดกิมหยง นี่แต่ตลาดสดต้องไปอีกนิดนึงเนาะแถวหอนาฬิกา ใครจะไปน้ำตกโตนงาช้างก็นั่งรถ2แถวฝั่งยสเดินไปขึ้นรถจากแก้วรีสอร์ทก็ไม่ไกลทุกคนสวยมี7ชั้นนะ โตนแปลว่าน้ำตกนะ งาช้างชั้นที่3ก็จะไหลมาเป็นแบบงาช้างทุกคน28 กิโลทุกคนแต่ถ้าไปสงขลาก็25 กิโลแต่จะไปสมิหลาก็ประมาณ26-27 กิโลประมาณแสดงว่าหาดใหญ่ ในนะอยู่ตรงกลางไงระหว่างทะเลกับน้ำตกเลยนะทุกคน นั่งเครื่องบินมาก็ลงถึง สนามบินก็มี2แถวรอรับอยู่เลยทุกคนจ้าโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับเป็นคลิปสั้นๆที่ฝากให้ชาวโลกได้ รู้ว่าหาดใหญ่ในอยู่ตรงไหนมีที่พักที่ดีที่สุดที่หนึ่งก็คือแก้วรีสอร์ทนี่ไม่ได้อวยนะชอบจริงๆทุกคนจะแอร์เย็นฉ่ำแต่บางคนบอกว่าปรับความเย็นไม่ได้ก็ปิดได้ทุกคนจะได้ประหยัดไฟไปในตัวแต่ถ้าเปิดแล้วแอร์บางคนชอบเขาชอบแอร์เย็นๆเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนทุกคน ฉ่ำมาก